สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับปูเป้เพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะ เป้จะมารีวิวนะคะตัว Toyota Altis นะคะ 1.8e ค่ะ ปี 2016 คันนี้นะคะ เสนอราคาขายอยู่ที่ 520,000 บาทเท่านั้นนะคะ คุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่รายละเอียดรถภายนอกกันเลยนะคะ สำหรับด้านนอกนะคะ คุณผู้ชมกระจังหน้าตกแต่งด้วยโครเมียมนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จุดเด่นของเขานะคะจะอยู่ที่ไฟนะคะเป็น Daytime Running Light นะคะ ตกแต่งเพิ่มมาค่ะ สวยงามมากค่ะ ในส่วนของล้อนะคะ คุณผู้ชม อันนี้จะเป็นล้อแม็กนะคะ 16 นิ้วค่ะ ส่วนยางปี 2019 นะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างค่ะคุณผู้ชม อันนี้จะเป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวติดมาพร้อมเลยนะคะ ส่วนด้ามจับเปิดประตูนะคะ จะเป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ คุณผู้ชมตกแต่งด้วยแถบโครเมียมนะคะ ตัดกันสวยงามมากๆเลยค่ะ มาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะคะ คุณผู้ชม ไฟสวยงามมากเลยค่ะ ไฟท้ายเป็น LED นะคะ ตกแต่งได้สวยงามนะคะ สะกดทุกสายตาเลยนะคะ ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ให้ 2 จุดด้วยนะคะ คุณผู้ชม ค่ะ มีไฟ ทับทิมให้นะคะ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ จะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของห้องสัมภาระกันบ้างนะคะ ค่ะสำหรับห้องเก็บสัมภาระนะคะคุณผู้ชม กว้างมากๆเลยค่ะสำหรับอัลติสคันนี้นะคะ มียางอะไหล่แม่แรงนะคะ อุปกรณ์อยู่ครบนะคะ ยางยังใหม่เลยค่ะ คุณผู้ชมยังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องผู้โดยสารกันบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหน้านะคะ คุณผู้ชมจะเป็นระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีปุ่มปรับกระจกนะคะ อยู่ตรงมุมนี้นะคะ พวงมาลัยเป็นมัลติฟังก์ชันนะคะ คุณผู้ชม สามารถปรับลดเพิ่มเสียงได้นะคะ แอร์ manual นะคะ คุณผู้ชม เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มีช่องวางแก้วน้ำให้นะคะ อยู่ตรงกลางค่ะ รวมไปถึงตรงที่พักแขนแล้วก็มีช่องเก็บของเพิ่มให้นะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังนะคะสำหรับคนที่ชอบโทนสีดำนะคะ แล้วก็รักแนวสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้ก็จะให้แอร์แบ็กมาถึง 7 ใบค่ะ มาดูในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ จะเน้นเป็นสีดำนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ จะออกแนวสปอร์ตเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบเบาะหนังโทนสีดำนะคะเป้แนะนำคันนี้เลยนะคะ อันนี้ภายในก็ตรงกลางแล้วก็จะมีสาย ค่ะ ช่องเสียบ USB เพิ่มให้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะ ค่ะ สำหรับห้องเครื่องนะคะ คุณผู้ชมอันนี้จะเป็นเครื่อง Dual VVTi นะคะ เครื่องยนต์ใหม่เอี่ยมนะคะ แก้มซ้ายขวาเท่ากันนะคะ คัน เท่ากันสวยงามมากๆเลยนะคะ จุด Make Art ก็สวยงามค่ะ คุณผู้ชมอยู่ครบนะคะ น็อตไม่มีรอยไขเลยนะคะ ทุกอย่างยังเดิมๆอยู่เลยค่ะ มีที่ระบายความร้อนนะคะ สติกเกอร์มอก.นะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะ เรียกได้ว่าเครื่องยนต์เดิมเลยนะคะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับการรีวิว Toyota Altis 1.8e คันนี้นะคะ คุณผู้ชม เสนอราคาขายอยู่ที่ 520,000 บาทเท่านั้นนะคะสำหรับคุณลูกค้าท่านใดค่ะ ที่ชื่นชอบคันนี้นะคะ รีบเข้ามาดูหรือว่ารีบจับจองเข้ามาก่อนได้นะคะ ก่อนที่จะมี การติดจองไว้นะคะ สำหรับ วันนี้นะคะ หากคุณลูกค้าท่านใดนะคะ ชื่นชอบค่ะ สามารถกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งไว้เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถในครั้งต่อไปนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใด สนใจนะคะ โทรมาหาเป้ก่อนก็ได้ค่ะ ที่เบอร์ 0630258829 นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ